เรา สนุกกันแล้วนะเรามาซึ้งกันดีกว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมอยากจะพูดเลยจริงๆผม <laughs> นะครับผมได้เคยไปเข้าเว็บบอร์ดมาหลายๆที่ ผมจำได้ว่า วันที่ 10 ตุลา ยังมีคนเขียนถึงผมไม่ดีเลย แต่ว่าสิ่งนั้นน่ะทำให้ผมรู้ว่ารู้ไหม รู้ว่าอย่างน้อยเนี่ยยังมีคนที่รักผมนะ ใช่จริงๆคือแบบว่า อย่างน้อยอ่ะเป็นเรื่องที่ผมคิดจริงๆคือต่อให้ผมมีคนเกลียด10 คนแต่ผมมีคนรัก1 คนผมพอใจแล้ว และทุกๆคนตรงนี้เนี่ยนะครับ อยากบอกเลยว่าพูดจริงๆเลยว่าทุกคนตอนนี้ รวมกันเป็นหนึ่งในนั้นได้จริงๆ แล้วก็ ไม่ว่าจะยิ่งมืดแค่ไหนพวกคุณชัดเจนอยู่ในใจผมแล้ว ช่วยกันร้องเมื่อเธอเห็นเรานะครับ พี่รุ้ด้วยนะ ร้องกับผมด้วยนะครับ มี อยู่นะแต่ก็ไม่เห็นเธอใส่ใจ ในตอนที่มีใคร เห็นเธอแค่ดวงตา เริ่มเข้าใจ ในวันที่เสียใจ เสียน้ำตาไม่เหลือใครใครที่เคยมาเป็นช่วงเวลาที่มืดมน แต่กลับเป็นเธอที่เคียงข้างฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เธอเข้าใจในวันที่กลัว เธอทน นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพราว ชัดเจนสว่างให้เราหายไป โอ้ แสงไฟมันลงไป ฉันจึงจะหายหัวใจ ไม่เหลือใคร ยิ่งเห็นดวงดาว เยี่ยมมาก ไม่ ฉัน ไม่ซึ้งคำปลอบใจ ในวันที่มืดไว้ ให้เธอสำคัญ ไม่ ว่า สองคน ข้างทางกัน รู้ในวันที่ใจสั่นว่าเธอเท่านั้นที่เป็นห่วงแต่เธอคนเดียวเพียงให้ฉันยืนยันไม่ทิ้งไป ก็เข้าใจในวันที่ตัว เธอ ก็เธอเป็นเหมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพราง ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟเมื่อลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่า ใคร ยิ่งเห็นดวงดาว ชัดเจน ต้องรอ แสงไฟเมื่อลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่า ใคร ยิ่งเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน
แต่ผมอยากได้ยินเสียงทุกคนสดๆอีกทีได้ไหม ไม่ เดี๋ยวนี้ก่อน
เธอ นั้นเป็นเสมือนดวงดาว ที่คอยส่องแสงพราง ชัดเจนสว่างไม่จางหายไป ต้องรอ แสงไฟเมื่อลงไป ฉันจึงจะได้เข้าใจ ว่ายังเหลือใคร ยิ่งมืดเท่าไรยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน ยิ่งมืดเท่าไร ยิ่งเห็นดวงดาวชัดเจน
ขอบคุณมากครับเสียงไพเราะจริงๆนะ เยี่ยมมากเลยจริงๆ ตื้นตันใจ ครับก็วันนี้นะจริงๆแล้วก็มี พี่อาร์อีกคนนึงด้วยนะ